ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงขออวยยศอวยชัยนิดนึงก็แล้วกันแพทตี้
อืม
อังศุมาลินคนท้องอะไรสวยมาก
โอ้ แล้วเป็นคุณแม่ลูกแฝดที่แบบว่าปังมาก
โอ้สวยจริง
ผิวดีสุดๆทำอะไรมัน
โอ้
ผ่องเวอร์
กระฉับกระเฉงสุดๆเลยผู้ชมค่ะถึงท้องความสวยไม่เคยลดลงเลยจ้ะ
จริง ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคิดดูนะเนี่ยบางคนตั้งท้องนั้นยังมีเอฟเฟกต์ทางร่างกายเลย
อืม
ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณใช่ไหมคุณพลอย
ใช
อ้อ
เรื่องหุ่นเรื่องรูขุมขน
่
อ๋
ต่างๆ
โอ้โหมาหมดเลยจ้ามาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ อ้อ
แต่กับแพทตี้ค่ะไม่มีอะไรทำลายความสวยของเธอได้เลยตอนยังไม่ท้องก็ว่าสวยแล้วใช่ไหม
ค่ะ อา
จริง
นี่คุณผู้ชมท้อง5เดือนย้ำนะจ๊ะว่า5เดือนอะ
แล้วหน้าเขาเด็กเหมือนเดิมเลยเนาะ
โอ
โอ้
้
ใสกิ๊กยิ่งสวยฉ่ำดูผิวพรรณซะก่อน
ค่ะ อืม
ท้องเขาไม่แตกเลยเหรอนั่นน่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมวาสนาจริงๆนะคุณเอ้ยแต่สิ่งที่โชคดีกว่าการมีเบบีสวยฉ่ำนะ
จริง
ค่ะ
คืออะไรรู้ไหม
อืม
สามีที่ดีค่ะ
นี
โอ้พี่แดน
ไอ้คำที่ว่าเขาว่ายิ่งท้องนะสามี
่
โอ้นี่เรา
ยิ่งรักยิ่งหลงอันนี้ไม่เกินจริง
ปอกให้ภรรยากินเหรอ
คุณหนามทุเรียนมันแหลมนะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็ภรรยาอยากกินนะทำยังไง
ก็ต้องจัด
โอ้โ
อ่ะมา
ให้สิจ๊ะ
พี่สู้
ฮ ค่ะ
ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างพี่แดนค่ะ
เออ
ค่ะ
นอกจากจะเอาอกเอาใจดูแลประคบประหงมเป็นพิเศษแล้ว
อืม ค่ะ
ถึงขั้นวางไม้นี่ขอถือมีดหน่อยละกัน
อ้อ
<laughs> มาสับทุเรียนให้เมียสุดที่รักกิน
เออ
เออ
ถือคติที่ว่าภรรยาผมอยากกินอะไรต้องได้กินสิ่งนั้นนะ
ค่ะ อ้อนี่ไง
ทำได้ทุกอย่างจริงๆพ่อคุณเอ
อืม้
ยยกฉายาพ่อบ้านดีเด่นไปเลยจ้ะ
ค่ะ
งำอ่ร่อยจริงๆ
นี ส่วนแพตตี้ก็คือสวยมาก
คุณผู้ชม นะน้องแพตตี้เนี่ย
จริง
อืม
เขาแชร์รูปท้อง5 เดือนใช่ไหม
ใช
ค่ะ
คุณผู้ชม
่
คนแถวบ้านเขาไปแซวบอกว่าพี่ครับ
อา
คนแถวบ้านผมเนี่ยพอกินข้าวเสร็จท้องก็ป่องแบบนี้เลย
เออค่ะ
ด้วยความโครงสร้างน้องเป็นคนโครงสร้างเล็กด้วยแต่ว่านี่
อืมค่ะ
ค่ะ
5 เดือนก็ถือว่าค่อนข้างจะเห็นชัดแล้วเดี๋ยวไตรมาสสุดท้ายน่าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ
อ้อ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่แข็งแรงนะคะแข็งแรงทั้ง
ค่ะ
สวยเนาะ
เบบีในท้องแล้วก็คุณแม่ด้วย
อืม ใช
ค่ะ
นะ
่